กินบ่ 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 กินนำเฮาบ่ กินนำข้อยบ่ พี่น้อง กินกับผมไหมครับ คุณผู้ชม มาครับ มาครับ เฉาก๊วยครับ ไม่มีน้ำเชื่อม ไม่มีน้ำแข็งนะครับ เฉาก๊วยล้วนๆ จากร้านค้าที่เขาผลิตมาแล้วนะครับ นี่ก็ซื้อเขานะครับ ไม่ได้ทำเองนะครับ มาครับ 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 อากาศร้อนๆ ก็ต้องกินของแก้ร้อนดับกระหายกันด้วยเฉาก๊วยนะครับ นะครับ แก้ร้อนในกันหน่อยนะครับ มาครับ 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 พ่อแม่พี่น้อง มา กินเฉาก๊วยกับผมครับ มาครับ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มา เว้าหลายอย่าหาย ว้าว ลองจักคำก่อน อื้อหือ นุ่มเคี้ยวไปดีครับ อื้อหือ ให้ดีราดนมสดนิดนึงนะครับเนาะ อื้อหือ สุดยอดแล้ว ครับ คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อากาศร้อนก็หาอะไรมาดื่มดับแก้กระหายคลายร้อนนะครับ นี่ก็มีไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ มาครับ มาครับ มาพี่น้อง อุ้ย ขอจักคำแน่ อื้อหือ นุ่มๆ เคี้ยวชื่นใจครับ สวัสดีครับ อื้อหือ ถ้วยละ 15 บาทครับผม